หน่อย
ครับสวัสดีครับเพชรชนะเทิงเพชรสีทองครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่กำนันเน่งชนะครับ
ที่ชัยนาทนะเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นของความซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีพี่เก้าล้านแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
จะสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับใครเนี่ยสยบเพชร
ครับ
จริงๆแล้วต้องต่อยใคร
จริงๆต้องต่อยดาวเด่นครับ
ดาวเด่นใช่ป่ะเขาถอนไปใช่ไหม
ครับ
เลยเป็นมาสยบเพชรแทนเคยต่อยสยบเพชรไหม
ครับผม เหมือนจะเคยครับเหนือเพชรเล็กเก่าครับ
อืม อ๋อแต่นานแล้วใช่ไหม
ครับ
ที่เคยเจอตอนนั้นเป็นไง
ก็ชนะมาครับ
ตอนนั้นมันประมาณตอนมวยเด็กหรือว่าไง
ประมาณปีที่แล้วครับ
อ๋อตอนนั้นก็อยู่อีกค่ายหนึ่งใช่ป่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนค่ายมาอยู่สอสริวัฒน์
ใช่ครับ ครับผม
ตอนนั้นชนะเขาแบบไงขาดเลยแล้วเบียด
ขาดเลยครับ
อ๋อขาดเลยแต่วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
จำได้ครับ
เคยต่อยกันเวทประมาณร้อยเท่าไหร่
ประมาณสี่สิบสี่ครึ่งครับ
อ๋อเป็นกิโลแต่อันนี้มาต่อยร้อยสองนะ
ครับ
แต่ตอนโตนี่เนี่ยแบบไฟแรกเลย
ครับ
เมื่อกี้ร้อยอย่างล่าสุดต่อยใครไป
ล่าสุดต่อยกับพันโทไปครับ
ที่
ที่อ้อมน้อยนี่นะครับ
วันนั้นเป็นไง
พลิกโดนศอกโดนน็อกครับ
อ๋อเดี๋ยวหมอไปพลาดวันนั้นเวทร้อย
ร้อยสามครับ
ร้อยสามวันนี้ต่อยร้อยสองบีบไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อืมแต่เมื่อกี้
อากาศเย็นครับ
เออใช่วันนี้มันมาเย็นกลับมาเย็นอีกเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็มาเกินครับนิดหน่อยครับ
อืม ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเอานะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ
แล้วมาย้ำชัยชนะด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบไฟครับ
ขนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องสามอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม ครับผมครับ